สวัสดีครับ อยู่กับผมหนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์ครับ วันนี้มาดูอาจารย์เปียกหน่อยพี่น้องนี่ อาจารย์เปียกตักลูกรังครับ โอ้ ลูกรังอย่างสวยพี่น้องนี่ บ่อใหญ่กว้างมากนะนี่ ตักลูกรังใส่ 10 ล้อครับ อาจารย์เปียกวันนี้ โอ้ ภารกิจง่ายๆ เลยอาจารย์เปี๊ยกวันนี้ เอาลูกรังไปทำถนนพี่น้องนี่ อยู่กับทีมงานดุกดุยดินด่วนเหมือนเดิมครับพี่น้องนี่ มาดูซิอาจารย์เปียกจะใส่กี่บุ้งกี๋พี่น้อง ใส่กี่ตักครับนี่ โอ้ ลูกรังสวยครับ โอ้ มีมะม่วงด้วยกัน ลูกกำลังดกเลยพี่น้อง ต้นมะม่วงครับนี่ ลูกเต็มต้นครับ ระเบิดสวนมะม่วง ตักลูกรังพี่น้องนี่ น่าจะใส่ประมาณ 10 ตักครับ 10 11 ตักประมาณนี้แหละพี่น้อง น่าจะใส่ไม่เกินนี้นะครับ เดี๋ยวน้ำหนักเกินครับ อยู่กับโกเบโก้ SK 200 Super XM ครับ บังคับคอนโทรลโดยอาจารย์เปี๊ยก ทีมงานดุกดุยดินด่วนครับ กลับจากร้อยเอ็ดมาก็มาจัดงานลูกรังเลยครับ อาจารย์เปี๊ยกครับ ถือว่ายังมีงานต่อเนื่องครับ ทีมงานดุกดุยดินด่วนพี่น้องนี่ อีกคันหนึ่งก็เพิ่งย้ายเข้าบ้านเมื่อวานครับ จบภารกิจขุดไร่นาสวนผสมครับ ย้ายเข้าบ้านเมื่อวานตอนเย็นพี่น้อง อาจารย์เปี๊ยกบอกไปที่ร้อยเอ็ดไม่ประสบผลสำเร็จสักเท่าไหร่นะครับ ย้ายรถกลับบ้านเลยพี่น้อง กลับมาจัดลูกรังดีกว่า ชัวร์แน่นอน โอ้ ใส่เยอะเกิน 10 ตักแล้วนะนี่ น้ำหนักไม่เกิน 30 เท่าไหร่ 35 ตันหรือเปล่าครับพี่น้องนี่ สำหรับ 10 ล้อนะ ถ้าที่จำไม่ผิดน่าจะประมาณ 30 กว่าตันเลยครับ โอ้ งัด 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 บางจุดก็แข็งครับลูกรังนี่ มีเกลี่ยหลังหน่อยนะ ไปเลยลูกพี่ ไปแล้วครับ ดันมอหน่อยพี่น้องนี่ นิ่มๆ ครับ โอ้ บ่อใหญ่มากนะพี่น้องนี่ ข้างล่างน่าจะเป็นชั้นดินเลย น่าจะเอาได้ประมาณนี้นะ เป็นชั้นดินแล้ว